พาใจเข้าวัด เสียงแห่งธรรมนำชีวิต ขอเชิญท่านสาธุชนผู้สนใจในธรรม ร่วมฟังธรรมโดย พุทโธโลยี สำนักพิมพ์พระพุทธศาสนาประกาศ ร่วมจรรโลงพระพุทธศาสนาเพื่อสร้างสรรค์สังคม พระธรรมสิงหบุราจารย์ หรือหลวงพ่อจรัญ ฐิตธมฺโม ได้แสดงธรรมให้ข้อคิดแก่สาธุชนทั้งหลาย ดังนี้
บางอย่างก็น่าเสียดายเวลาที่หมดไปเราไม่ได้อะไรไว้เลย เราก็ไม่ทราบว่าเราจะล่วงลับดับสูญคือละสังขารตายเมื่อไรกัน ใครจะรู้ได้ไหม นี่แหละท่านสาธุชนทั้งหลายที่อาตมาชี้แจงแสดงบรรยายทุกวันพระ ก็ซ้ำๆสักๆกันแต่ไม่มีคนเข้าใจ และเรื่องกรรมฐานก็ไม่เข้าใจมานั่งเจ็ดวันแล้วมีแต่ปัญหา ทำไม่ได้ ไอ้ปัญหาเนี่ยมันทำให้สงสัย ถ้าทำได้แล้วมันจะแจ้งชัดมันจะไม่มีปัญหาถาม แต่บางคนเนี่ยมาเจริญพระกรรมฐาน นั่งสามวันเจ็ดวัน บางคนมาตั้งเป็นปีแล้ว ก็ยังไม่ได้อะไรเป็นชิ้นเป็นอันเป็นสัดส่วน แต่เป็นประโยชน์ในส่วนตัวของเขานั้นแต่ประการใด ก็เนื่องจากว่าไม่ได้ตั้งใจเลย สร้างความดีโดยไม่ตั้งใจ ก็มาตามพวกตามเขา และให้ได้ ของดียากมาก ของชั่วง่ายมาก
สนับสนุนโดยน้ำปลาแท้ตราหอยหลอด โรงงานน้ำปลาฉั่วฮะเส็งตราหอยหลอด สัพพะทานัง ธัมมทานัง ชินาติ การให้ธรรมะเป็นทานย่อมชนะการให้ทั้งปวง